เสาร์นี้บูมแกงส้มปลาทูเนื้อมันๆ กับลูกม่วงเบาค่ะ และก็จะมีผัดใบเหรียงกินกับแกงส้มกัน ส่วนแฟนกับลูกเป็นหวัด เลยทำแกงจืดหมูสับไว้ซดน้ำร้อนๆ แทนค่ะ แกงส้มบูมจะตั้งน้ำให้ร้อน แล้วก็ละลายเครื่องแกงส้มกับเคยลงไป เครื่องแกงละลายเข้ากันดีแล้วก็ปรุงรส เกลือ น้ำตาล ผงปรุงรส พอน้ำปรุงอีกรอบก็ใส่เนื้อปลาลงไปเลย ตามด้วยลูกม่วงเบาค่ะ พอปลาสุกก็ใส่ส้มนาวเพิ่มความเปรี้ยวสักฮิด ปลาทูวันนี้บูมซื้อมาโล 60 บาท มีไข่เกือบทุกตัวเลย แถมเนื้อหวานมันน่ากินมากเลยค่ะ ถ้าสนใจสั่งซื้อเครื่องแกงส้มใต้ กดลิงก์ในคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ มีแกงส้มแล้วเลยทำใบเหรียงผัดไข่เพิ่ม ใส่น้ำมันพอร้อนก็เอาหัวเทียมไปเจียว บูมใส่ไข่ไปสองหน่วย ผัดไข่พอเกือบสุก ก็เอาใบเหรียงลงไปผัดกับไข่ ปรุงรสน้ำมันหอย น้ำตาล และก็น้ำปลาค่ะ ผัดไปจนกว่าใบเหรียงจะสุก แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ส่วนอีกเมนูทำให้แฟนกับลูก ตอนนี้เป็นหวัดกันทั้งคู่เลย ลูกชายเป็นก่อน และแฟนก็เพิ่งติดจากลูกค่ะ เมนูสำหรับคนป่วยไว้ซดน้ำร้อนๆ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนระวังกันด้วยนะคะ แกงส้มวันนี้ก็ไม่พลาดผักหน่อเป็นลูกต่อของชอบเหมือนเดิม